โอ้คุณผู้หญิงคนนี้ผมจะไม่ยุ่งอะ กูจะไม่ยุ่งกับใครเลยเพราะว่าเพิ่งมาเล่นอย่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะซ่าเฮ้ย ซ่าเฮ้ยนี่ไงซ่าเฮ้ย
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ
โอเควันนี้ก็กลับมาอยู่กับพี่ไม้อีกแล้วนะกับช่วง เจ้าสังเวียนตัวจริงได้กลับมาแล้วข้างบนนี่รู้สึกว่าเขาจะมีที่ให้เราฝึกด้วยนะทุกคนแล้วนี่ทำอะไรวะเนี่ย <laughs> จำลองการเด้งอะสีดำตอนนี้กำลังฝึกไหว้ครูอยู่แล้วแต่ก็ยัง <laughs> เอาละฝ่ายแดงเริ่มโยกฮะฝ่ายเขียวเริ่มโยกฮะโยกซ้ายโยกหลบฮะแต่ฝั่งสีดำก็ไม่ยอมแพ้แล้วฝ่ายดำหาจังหวะน็อกนี่เรียบร้อยครับผมโอ้โห คนที่ชนะคือคนนี้เลยนะฮะที่เป็นแชมเปี้ยนนั่นเองนะฮะโอ้โหตบมือแล้วตบมือตบมือตบมือไม่ตบให้มึงหรอกเดี๋ยวกูจะล้มมวยไอชิบหาย ต่อยกันแรงเหลือเกิน มาเดี๋ยวจะสอนเชิงมวยโอ้คุณผู้หญิงคนนี้ผมจะไม่ยุ่งอะ กูจะไม่ยุ่งกับใครเลยเพราะว่าเพิ่งมาเล่นอย่า เอาปะล่ะเอาปะล่ะซ่าเฮ้ย ซ่าเฮ้ยนี่ไงซ่าเฮ้ย มาดิ ซ่าเฮ้ย ซ่าเฮ้ยมาดิซ่าเฮ้ย คุณผู้หญิงอย่ามาลองของนะอย่ามาลองของกับพี่นะน้องเพราะว่าพี่ฝึกมาจากเฉินหลงเรียบร้อยแล้ว ซ่าเฮ้ย ซ่าเฮ้ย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  มาดิ ซ่าเฮ้ยหูเจ็บมาดิเฮ้ยไม่ซ่าแล้วเฮ้ยไม่ซ่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยไม่ซ่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูจะตายจะตายจะตาย ล็อกหลบล็อกหลบดิซึงนี่ ไม่ได้แดกก่อน มันออกมาด้านนี้ อันน่ะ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  ไม่ยอมตายหรอกบอกเลย อันน่ะ อันน่ะซ่าเฮ้ยซ่าเฮ้ย เฮ้ยเราเล่นเพื่อนเราคนกันเองเราคนกันเองน่ะเฮ้ยโอ้ยชิบหาย ยังชอบเลยไอ้ชิบหายโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเกมนี้แม่งไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะว่าดูแล้วว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อนอกจากการออกกำลังกายเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยพี่ไม้มองว่าการออกกำลังกายแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับพี่ไม้นะ พี่ไม้ว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันมีทั้งหลายอย่างให้คุณผู้ชมได้ลองออกกำลังกายกัน ออกไป <laughs> หลบไปหลบไป การที่จะแข่งจักรยานกับพี่ไม้เนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะเพื่อนๆอย่าลืมที่จะมาออกกำลังกายกับพี่ไม้นะมาดิมาดิมามึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอยู่หวด อยู่หวด แต่ว่าพี่ไม้ไม่แนะนำให้มาออกกำลังกายแบบนี้นะ เพราะว่า ได้เหงื่อไม่พอได้เลือดด้วย โอเคครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็ ขอตัวแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่นะ
いつも助けてくれるよ。風にその名を呼んだなら。ジェットジェットジェットマン。